ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4766 อาเรมายา ฮัวชิงหยุดลงทันทีจากนั้นก็กลายเป็นกระแสแสงมุ่งหน้าสู่คังเยโวอีกครั้ง แรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายไปทั่วทั้ง10พระราชวังทำให้แรงกดดันแทบหายใจไม่ออก คังเยโวหรี่ตาลงและพูดกับซวนปินที่กำลังจะเริ่มลงมือ อย่าขยับปล่อยให้ฉันทำเอง คังเยโวกัดฟันกระโดดขึ้นและพุ่งเข้าหาฮัวชิงราวกับลูกปืนใหญ่ ฮัวชิงเริ่มต่อสู้กับชางเยโวคงยากที่จะบอกผู้ชนะได้ภายในเวลาอันสั้น ในขณะนี้ปรมาจารย์พระราชวังทั้ง10และเชียนเท่าได้นำปรมาจารย์พระราชวังทั้ง10และจ้องมองไปที่เฉินผิงและคนอื่นๆ เฉินผิงขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาต้องหาทางดักจับผู้เฒ่าเฉียนให้ได้ มีเพียงการดักจับผู้เฒ่าเฉียนเท่านั้นที่เขาจะสามารถต่อสู้กับเจ้าสำนักทั้ง10ได้ มิฉะนั้นหากคุณเฉียนสามารถทำนายอนาคตได้ พวกเขาคงจะนิ่งเฉยมาก และทุกครั้งที่พวกเขาเคลื่อนไหว อีกฝ่ายก็จะเดาว่าพวกเขาต้องการอะไร ฮัว คุณหนูฮัวคุณสร้างภาพลวงตาได้ไหม เฉินผิงถามฮัวเยโว่หญิง ทุกครั้งที่เฉินผิงเรียกเธอว่า สาวฮัว เขาก็จะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ผมสามารถสร้างภาพลวงตาได้แต่การสร้างภาพลวงตามีประโยชน์อะไรสำหรับคุณเฉิน วาเยโว่หญิงรู้สึกงุนงงว่าทำไมเฉินผิงถึงต้องการสร้างภาพลวงตา คุณสร้างภาพลวงตาขึ้นมาเพื่อทำให้ศัตรูพ่ายแพ้ ดังนั้นเราจึงสามารถใช้โอกาสนี้หลบหนีได้ เฉินผิงกล่าวกับฮัวเยโว่หญิง วาเยโว่หญิงพยักหน้าเมื่อได้ยินเช่นนั้น จากนั้นก็พึมพำอะไรบางอย่างและเริ่มตั้งค่าอาเรภาพลวงตา ผู้เฒ่าเฉียนยิ้มอย่างเย็นชา พวกมันกำลังสร้างภาพลวงตาและพยายามใช้โอกาสนี้ในการหลบหนี ดังนั้นพวกเจ้าทุกคนควรลืมตาและอย่าเชื่อสิ่งที่เห็นอย่างง่ายดาย เข้าใจแล้ว เจ้าสำนักพระราชวังที่10พยักหน้า ในไม่ช้าอาเรภาพลวงตาก็ประสบความสำเร็จ และเมื่อฮัวเยโว่หญิงเปิดใช้งานอาเร ฉากในพระราชวังทั้ง10แห่งก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ท้ายที่สุดทุกคนก็รู้สึกเหมือนอยู่บนยอดเขาในโลกสวรรค์ เฉินผิงเจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีจากข้าได้โดยการใช้ภาพลวงตาเพื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมหรือไม่ ปรมาจารย์วางลำดับที่10ล้อเลียนเฉินผิง เฉินผิงไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่ทำท่ามือไปเรื่อยๆและความว่างเปล่าก็สั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง วาเยโว่หญิงมองเฉินผิงด้วยความประหลาดใจ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงอยู่บนยอดเขาในโลกสวรรค์ในเวลานี้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ภาพลวงตาของเธอสามารถนำเสนอได้เลย เสียงหึ่งหึ่ง ขณะที่เฉินผิงกำลังแสดงสูตรวิเศษ จู่ๆก็มีเสียงหึ่งหึ่งดังขึ้นจากระหว่างสวรรค์และโลก ลุงสี่ฉันจะปล่อยให้คุณลุงเฉียนจัดการเอง ฉันวางระบบเวทมนต์ไว้รอบตัวเขาแล้ว ดังนั้นทักษะการสืบเสาะของเขาจึงไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไป เฉินผิงกล่าวกับหลินเคอฟาน เมื่อได้ยินเช่นนี้หลินเคอฟานลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงตบไปที่ผู้เฒ่าเฉียนอย่างลังเล จู่ๆก็มีสายฟ้าฟาดลงมาซึ่งทำให้ชายชราเฉียนตกใจกลัว ผู้เฒ่าเฉียนขมวดคิ้วดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เห็นได้ชัดว่าเฉินผิงพูดถูกเทคนิคการอนุมานของผู้เฒ่าเฉียนใช้ไม่ได้ผลในพื้นที่นี้ ถึงแม้ฉันจะไม่ใช้ศิลปะการอนุมาน แต่เจ้าหนูน้อยก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ผู้เฒ่าเฉียนมองลงมาที่หลินเคอฟาน การดูถูกผู้อื่นเป็นลักษณะของเทพเจ้า หลินเคอฟานพยายามเต็มที่และต่อสู้กับเฒ่าเฉียน เมื่อเห็นเช่นนี้เฉินผิงก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมถือดาบสังหารมังกรและฟันอย่างรุนแรง ในเวลาเดียวกันซวนปินและคนอื่นๆได้โจมตีพระสงฆ์จากพระราชวังทั้ง10แห่ง และแม้แต่ชายชราที่อยู่ข้างหัวชิงก็ไม่มีข้อยกเว้น ถึงจะไม่มีผู้อาวุโสเฉียนมาช่วย ข้าก็ฆ่าเจ้าได้อย่างง่ายดาย ใบหน้าของเจ้าสำนักลำดับที่10กลายเป็นดุร้าย จากนั้นเขาก็เปลี่ยนเป็นแสงสีดำและพุ่งเข้าหาเฉินผิง ความเร็วของจอมยุทธทั้ง10นั้นรวดเร็วอย่างมาก ราวกับว่ามีจอมยุทธทั้ง10กำลังพุ่งเข้ามาหาเขา เทคนิคดาบเก้าเงา ในขณะนี้เฉินผิงไม่กล้าที่จะตระหนี่กับพลังต่างๆในร่างกายของเขาและใช้เทคนิคดาบเก้าเงาโดยตรง คุณต้องรู้ว่าเทคนิคดาบเก้าเงาจะใช้พลังงานจำนวนมหาศาล ฉันเห็นเฉินผิงจำนวนมากโผล่ออกมาทันใดนั้น และพวกมันก็มีหน้าตาเหมือนกันทุกประการ ถือดาบสังหารมังกรอยู่ในมือ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเฉินผิงเหล่านี้ล้วนมีออร่าเหมือนกันหมด และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแยกแยะของจริงจากของปลอมได้ เขาคงมีร่างโคลนอยู่จริงนี่ไม่ใช่ภาพลวงตา เจ้าสำนักลำดับที่10ตกตะลึงเขาคิดว่าการปรากฏร่างโคลนของเฉินผิงจำนวนมากอย่างกระทันหันนั้นเกิดจากภาพลวงตา บทที่ 4767 สถานที่ผิด สายเกินไปแล้วที่จะรู้ว่านี่ไม่ใช่ภาพลวงตา ดวงตาของเฉินผิงเปลี่ยนเป็นเย็นชา และดาบสังหารมังกรในมือของเขาก็ถูกฟันออกทันที โคลนทั้ง6ตามเฉินผิงด้วยการฟันดาบ และพลังดาบหลายๆอย่างรวมกันพลังนั้นเพิ่มขึ้นไม่รู้กี่เท่า บูม เจ้าสำนักพระราชวังลำดับที่10ปล่อยหมัดออกไป พร้อมกับเสียงที่ดังสนั่นแสงดาบแตกสลายและเฉินผิงก็ถอยหนีในเวลาเดียวกับเจ้าสำนักพระราชวังลำดับที่10ครั้งนี้ร่างของเฉินผิงกระแทกเข้ากับภูเขาอย่างหนักก่อนจะหยุดลง ภูเขานั้นพังทลายลงมาและเฉินผิงรู้สึกเพียงว่าอวัยวะภายในของเขากำลังปั่นป่วน ตามมาด้วยเลือดจำนวนหนึ่งที่พุ่งออกมาในปาก ปรมาจารย์วังลำดับที่10ก็ถอยกลับไปและพุ่งชนยอดเขา ในขณะนี้วาเยโวหญิงหลับตาลงเล็กน้อยส่งผลให้ภาพลวงตาของเธอแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในเวลานี้เธอไม่สามารถหันเหความสนใจไปช่วยเฉินผิงได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเฉินผิงเอง เฉินผิงมองดูปรมาจารย์วังรุ่นที่10ปรมาจารย์วังรุ่นที่10ไม่ได้อยู่ในอาการที่ดีนักในเวลานี้ แขนของเขามีรอยแตกและมีเลือดไหลออกมาตลอดเวลา รอยร้าวยังปรากฏบนร่างของจอมยุทธทั้ง10ราวกับว่าพวกมันกำลังจะพังทลาย ดูเหมือนว่าร่างของเจ้าวังที่10จะไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ปรมาจารย์วังคนที่10มองไปที่เฉินผิงที่ยังไม่ตายด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความโกรธ ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในระดับที่3ของอาณาจักรอมตะเขาสามารถเอาชนะเฉินผิงที่อยู่ในระดับที่2ของอาณาจักรมหายานได้อย่างง่ายดาย แต่ตอนนี้เฉินผิงไม่เพียงแต่สามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีระดับสูงกว่าได้เท่านั้น แต่เขายังมีอาวุธเวทมนต์มากมายติดตัวไปด้วย ดาบสังหารมังกร ธนูราชาเทพ ร่างทองคำที่ไม่อาจทำลายได้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสมบัติล้ำค่าที่ใครๆก็สามารถฝันถึงได้ โดยเฉพาะร่างทองคำที่ไม่สามารถทำลายได้บนร่างของเฉินผิง ซึ่งตอนนี้ได้รับพรจากมังกรทองคำนั้น สามารถซ่อมแซมได้ทันทีแม้ว่าจะเสียหายก็ตาม ในกรณีนี้จะเป็นเรื่องยากยิ่งสำหรับปรมาจารย์วังรุ่นที่10ที่จะสังหารเฉินผิง ขณะที่เฉินผิงกำลังเผชิญหน้ากับจอมยุทธทั้ง10จู่ๆก็มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่ด้านหลังเขา และรอยแยกเวลาและอวกาศก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังเฉินผิง เฉินผิงไม่ลังเลเลยไม่ว่าใครจะปรากฏตัวในรอยแยกแห่งกาลเวลาแห่งนี้ เฉินผิงก็มองว่าเขาเป็นศัตรู หวด เฉินผิงฟันไปที่รอยแยกแห่งกาลเวลาด้วยดาบ จากนั้นเงาก็บินถอยหลัง เฮ้ยข้าไปผิดที่แล้ว ภาพหลอนสาปแช่งและหายไปในท้องฟ้า ปรากฏว่านี่คือพระสงฆ์ที่ใช้รอยแยกในกาลเวลาและอวกาศเพื่อเดินทาง และบังเอิญเข้าไปในสนามรบของเฉินผิงและลูกน้องของเขา โดยไม่คาดคิดทันทีที่เขาโผล่หัวออกมาเขาก็ถูกดาบของเฉินผิงฟันขาด นี่มันภาพลวงตาไม่ใช่เหรอ เจ้าสำนักลำดับที่10มองไปที่ภาพหลอนที่ถูกตัดออกด้วยดาบ แล้วจู่ๆดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้น สิ่งแวดล้อมที่ปรากฏอยู่นั้นไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นเรื่องจริง พวกเขาไม่ได้อยู่ในอาเรมายา หากอยู่ในภาพลวงตาคนที่เพิ่งถูกดาบฟาดไปก็จะไม่ปรากฏตัว แอลมันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายความว่างเปล่าในภาพลวงตา ใช่แล้วนี่ไม่ใช่ภาพลวงตานี่คือโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์ที่แท้จริง ที่ที่เราอยู่คือดินแดนทางเหนือของโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์ เฉินผิงยิ้มอย่างเย็นชา เหตุผลที่เฉินผิงขอให้ฮัวเยโว่หญิงตั้งอาเรภาพลวงตาเมื่อกี้นั้น แท้จริงแล้วเป็นแค่กลอุบายเท่านั้น แน่นอนว่าเขารู้ว่าเชียนเท่าสามารถเดาได้ว่าพวกเขาจะทำอะไรต่อไป ดังนั้นเขาจึงพูดแบบนั้น ขณะที่ฮัวเยโว่กำลังจัดเตรียมอาเรภาพลวงตา เฉินผิงก็ได้ใช้กฎของอาเรอันยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์และโลกที่เขาเข้าใจมา เพื่อนำทุกคนจากพระราชวังทั้ง10แห่งมายังดินแดนทางเหนือของอาณาจักรสวรรค์ สถานที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระราชวังทั้ง10นั้นเป็นเพียงพื้นที่ที่เปิดขึ้นในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์ เทียบเท่ากับอาณาจักรลึกลับในโลกฆราวาสเลยก็ว่าได้ การนำทุกคนออกมาจึงไม่ใช่เรื่องยาก นี่แตกต่างจากการขยายเวลาและอวกาศ2แบบ เพราะมันอยู่ในพื้นที่เดียวกัน อย่างไรก็ตามเพื่อป้องกันไม่ให้ปรมาจารย์วังทั้ง10และคนอื่นๆสังเกตเห็นเฉินผิงจึงขอให้ฮัวเยโว่หญิงตั้งอาเรภาพลวงตาเพื่อเป็นตัวล่อ เหตุผลที่เฉินผิงทำเช่นนี้ก็เพื่อให้พวกเขามีทางออก หากพวกเขาไม่สามารถชนะได้จริงๆพวกเขาก็แค่หลบหนีไป และหากมีการเสริมกำลังจากทั้ง10พระราชวังก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรจึงจะพบสถานที่แห่งนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเฉินผิงต้องการดูว่าผู้เฒ่าเฉียนและปรมาจารย์วังทั้ง10และ คนอื่นๆเป็นคนที่เหลืออยู่จากสวรรค์ หรือไม่ หากคนพวกนี้ถูกทิ้งไว้จากสวรรค์ทั้งหมด พวกเขาก็จะถูกกดขี่โดยการสร้างสวรรค์และโลกที่ยิ่งใหญ่ในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์นี้ และพวกเขาจะไม่สามารถแสดงพลังของพวกเขาออกมาได้อย่างเต็มที่ หากเราอยู่ในพื้นที่ที่เปิดกว้างเหมือนกับพระราชวังทั้ง10การปราบปรามจะน้อยลงมาก บทที่ 4768 ฝนแห่งความปรารถนา พึ่งฉันรู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ แต่เจ้าคำนวณผิดแล้วพวกเราไม่ได้มาจากสวรรค์ดังนั้นแม้ว่าเราจะไปสวรรค์เราก็จะไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้งสิ้น หลังจากที่เจ้าสำนักวังที่10พูดจบ เขาก็มองไปที่หัวเยโว่หญิง เนื่องจากนี่ไม่ใช่รูปแบบภาพลวงตาวาเยโว่หญิงจึงหลับตาเล็กน้อยและพึมพำอะไรบางอย่างในขณะนี้ เธอคงกำลังสร้างรูปแบบอื่นอยู่แน่ๆ ใบหน้าของปรมาจารย์วังลำดับที่10เปลี่ยนเป็นเย็นชา และร่างกายของเขาก็เปลี่ยนเป็นกระแสแสงทันทีและมุ่งตรงไปที่ หัวเยโว่หญิง เขาต้องจัดการกับหัวเยโว่หญิงก่อน การมีผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดรูปแบบอยู่ใกล้ๆจะทำให้เขาค่อนข้างเฉื่อยชา เฉินผิงเห็นว่าปรมาจารย์วังทั้ง10หมายถึงอะไร และด้วยแสงวูบวาบของร่างกายของเขา เขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าหัวเยโว่หญิงและฟันด้วยดาบสังหารมังกรในมือของเขา ในเวลาเดียวกันร่างโคลนของเฉินผิงก็ฟันดาบเข้าใส่จอมยุทธทั้ง10คราวนี้ปรมาจารย์วังรุ่นที่10ไม่ได้ต่อต้าน แต่ถอยกลับอย่างรวดเร็วและต่อยเฉินผิงที่อยู่ข้างๆเขา บูม เฉินผิงโดนหมัดกระแทกกลับและร่างของเขาเปลี่ยนเป็นแสงสีทองและสลายไปในอากาศ นี่เป็นเพียงโคลนของเฉินปิง อย่างไรก็ตามหลังจากที่สูญเสียโคลนไปหนึ่งตัว เฉินผิงก็รู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก แม้ว่าโคลนจะมีพลังของเฉินผิง แต่เฉินผิงก็ยังได้รับความเสียหายเช่นเดียวกับโคลนนั้น ซึ่งเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เทคนิคดาบเก้าเงานี้มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เมื่อเห็นเช่นนี้ปรมาจารย์วังรุ่นที่10ก็ยิ้มเยาะราวกับว่าเขาสังเกตเห็นข้อบกพร่องในเทคนิคดาบเก้าเงาของเฉินผิง เขาเพียงต้องกำจัดโคลนนาทีละตัวและเฉินผิงอาจได้รับบาดเจ็บสาหัสหากไม่ถูกฆ่า แววตาของความโหดเหี้ยมฉายชัดในดวงตาของปรมาจารย์วังคนที่10และร่างกายของเขาก็เคลื่อนไหวราวกับสายฟ้าขณะที่เขาพุ่งเข้าหาร่างโคลนอีกตัวของเฉินผิงทันที หมัดของเขาเร็วเท่ากับสายฟ้ามีพลังทำลายล้างสูงและโจมตีไปที่หน้าอกของโคลนโดยตรง บึ้ม มีเสียงดังอีกครั้งและร่างโคลนของเฉินผิงก็ถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยหมัดของเจ้าสำนักลำดับที่10กลายเป็นแสงสีทองและสลายไปในอากาศ ใบหน้าของเฉินผิงซีดลงทันทีและมีเลือดไหลออกมาจากมุมปากของเขา การทำลายโคลนไม่เพียงแต่พรากพลังของเขาไปเท่านั้น แต่ยังทำให้ร่างกายของเขาต้องประสบกับปฏิกิริยาตอบโต้อันรุนแรงอีกด้วย คุณเฉิน เสียงของฮัวเยโว่หญิงดังขึ้นอย่างกระทันหัน พร้อมด้วยแวววิตกกังวลและความมุ่งมั่น นางรีบผนึกร่างโดยยกมือขึ้นและพึมพำอะไรบางอย่าง ราวกับกำลังเรียกพลังลึกลับบางอย่าง ท้องฟ้าและพื้นพิภพนั้นไร้ขอบเขต จักรวาลยืมกฎเกณฑ์มาฝนตกลงมายังโลกและสรรพสิ่งก็ฟื้นคืนชีพ เมื่อหัวเยโว่หญิงตะโกนเสียงดังท้องฟ้าก็ปกคลุมไปด้วยเมฆดำทันใดนั้น และหยดน้ำคริสตัลนับไม่ถ้วนก็ตกลงมาจากท้องฟ้า ราวกับว่าฝนตกลงมาจากท้องฟ้า หยดน้ำเหล่านี้ไม่ใช่น้ำธรรมดาแต่เป็นฝนจิตวิญญาณที่มีพลังชีวิตอันทรงพลัง เฉินผิงซวนปินและคนอื่นๆ ต่างถูกห้อมล้อมด้วยสายฝนแห่งจิตวิญญาณ และพวกเขาก็รู้สึกถึงความเย็นสบายไปทั่วทั้งร่างกาย ราวกับว่าชีวิตเล็กๆ มากมายกำลังล่องลอยอยู่ในร่างกายของพวกเขา เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บของพวกเขา ใบหน้าซีดเผือกของเฉินผิงกลับกลายเป็นสีชมพูอย่างรวดเร็วอีกครั้ง และบาดแผลบนร่างกายของเขาก็หายเป็นปกติอย่างรวดเร็วจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า นี่คือ ฝนแห่งชีวิตหรือ เจ้าสำนักลำดับที่10ขมวดคิ้วดวงตาของเขามีแววประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่คาดคิดว่าฮัวเยโว่หญิงจะสามารถเรียกรูปแบบการรักษาอันทรงพลังเช่นนี้ได้ ซึ่งทำให้เขาตกตะลึง แม้แต่เฉินผิงเองก็ตกตะลึงเมื่อมองไปที่ฮัวเยโว่หญิง ปรากฏว่าฮัวเยโว่หญิงรู้จักรูปแบบการรักษาประเภทนี้ แม้ว่าเฉินผิงจะได้เรียนรู้เทคนิคการก่อตัวมากมาย แต่เขาไม่เคยเรียนรู้รูปแบบการรักษาประเภทนี้มาก่อน และดูเหมือนว่าเขาจะไม่เคยได้ยินรูปแบบดังกล่าวมาก่อน ในขณะนี้เฉินผิงสนใจตัวตนที่แท้จริงของฮัวเยโว่หญิงมาก พึ่งถ้าเจ้าฟื้นขึ้นมาแล้วว่าจะเป็นไรไป ข้ายังสามารถล้มเจ้าทีละคนได้ เจ้าสำนักลำดับที่10หัวเราะเยาะ ร่างของเขาฉายแวววับอีกครั้งและพุ่งเข้าหาร่างโคลนอีกตัวของเฉินผิง อย่างไรก็ตามในครั้งนี้เฉินผิงไม่ได้ทนต่อการโจมตีอย่างนิ่งเฉย แสงวาบวาบในดวงตาของเขาและดาบสังหารมังกรในมือของเขาก็ฟาดออกไปอย่างกระทันหัน แสงดาบนั้นเหมือนสายรุ้งแอร์ละมันตรงไปยังปรมาจารย์วังคนที่10รวมร่าง ด้วยเสียงตะโกนเบาๆของเฉินผิงร่างโคลนที่เหลือก็รวมร่างเป็นหนึ่งทันที กลายเป็นเงาดาบขนาดใหญ่ฟันเข้าใส่จอมยุทธทั้ง10พลังของดาบเล่มนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าเล่มไหนๆก็ตามราวกับว่ามันสามารถฉีกสวรรค์และโลกออกจากกันได้ สีหน้าของปรมาจารย์วังรุ่นที่10เปลี่ยนไป และเขารีบต่อยเพื่อป้องกันอย่างไรก็ตามพลังของดาบนี้อยู่ไกลเกินก่อว่าที่เขาจะสามารถจินตนาการได้ หมัดของเขาปะทะกับดาบเงาและพ่ายแพ้ทันที แต่ดาบเงายังคงออกแรงต่อไปและตรงไปที่หน้าอกของเขา บึ้ม ปรมาจารย์วังลำดับที่10ถูกดาบเล่มนี้ฟาดถอยหลังไปหลายสิบฟุต รอยดาบลึกปรากฏขึ้นที่หน้าอกของเขา และเลือดก็พุ่งออกมาไม่หยุด ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างน่าเกลียดมาก เขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าเฉินผิงจะระเบิดพลังอันทรงพลังออกมาได้หลังจากฟื้นจากอาการบาดเจ็บ